สวัสดีครับ วันนี้ สิบเอ็ด Garage เรามีรีวิวของ คันนี้ครับ Alphard Alphard ตัวแรก มา มาดูกันดีกว่า มาดูข้างหน้าก่อนเลย มาครับ อ่า อันนี้ซัมเป็นโฉม minor change แล้ว ก็คือ ไฟหน้านะครับ ใส่ Daylight พร้อมกับ ทำ Bi LED Projector นะครับ นี้ใส่ Bi LED Projector ละ สภาพจะเหมือนเดิมๆเลยนะครับ มาดูนี่นะ แล้วก็ ขออนุญาต เปิดไฟเลี้ยวครับผม ไฟพาหมากก็ได้ครับ นี่ มาดูใกล้ๆ คมมาก นี่ครับ ปิดเลยครับ โอเค จริงๆสีขาวก็คมนะ แต่ว่า พอเป็นกล้องแล้วมันจะดูฟุ้งๆหน่อย ของจริงคมกว่า นี่ครับ นี่เลยครับ ไฟต่ำที่ระยะประมาณ สามสิบ เมตร นะครับ ต่ำ ไฟสูง นี่ครับ มา โอเค ขอไฟเลี้ยวอีกทีชอบมาก อันนี้ถ่ายหน้ารถ ไม่แยงตานะ เห็นไหม อ่า โอเคครับ